นี่อเจ้าแม่ชีสุดานะ ถามว่ามันอยู่ยงคงกระพันไหมนะ เกี่ยวกับเครื่องรางของขลังนะ เช่นอะไรนะ หลวงพ่อเสือดำ หลวงพ่อเสือดำ ซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ย ความอยู่ยงคงกระพันนะ มันไม่ใช่เรื่องของวัตถุเครื่องรางของขลังนะ วัตถุเครื่องรางของขลังไม่สามารถทำให้อยู่ยงคงกระพันได้นะ เพราะมันเป็นวัตถุนะ มันไม่เที่ยงนะ สิ่งเหล่านั้นไม่เที่ยงเป็นวัตถุนะ แต่สิ่งที่จะอยู่ยงคงกระพันก็คือศีล ศีลความดี ความดี ศีลมั่นคงประกันภัย นี่แหละอยู่ยงคงกระพัน ความดีมันอยู่ยงคงกระพัน ไม่ใช่เครื่องรางของขลัง ไม่ใช่ไอ้ตะกรุดอะไรเหรียญนะ หรือพระเครื่องนะ คือความดี คือศีลมั่นคง ศีลมั่นคงประกันภัย ศีลยืนยงคงกระพัน <laughs> ถ้าเรามีศีลแล้วเนี่ย ศีล แต่ไม่ได้หมายความว่าแทงไม่เข้า ยิงไม่ออก ไม่ใช่ว่าใครจะเอาดาบมาฟันเราไม่เข้านะ หรือปืนยิงเราไม่เข้านะ ไม่ใช่นะ หมายความว่า หนึ่ง หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งนี่นะ <laughs> หนึ่งนี่หมายความว่า คนเขาจะไม่มาทำร้ายนะ เขาไม่เอาอาวุธมาฆ่าเราหรอกนะ เราเป็นคนดี เราเป็นคนมีเมตตานะ เขาก็จะไม่มาฆ่า ไม่มาทำร้ายเรา เนี่ย เราก็จะเป็นคนที่อยู่ยงคงกระพันนะ ไม่มีใคร เราไม่มีข้าศึก เราไม่มีศัตรู ประการที่สองคืออยู่ยงคงกระพันหมายความว่า กิเลสตัณหาอุปาทาน มันไม่สามารถที่จะมาทำร้ายเราได้ มันไม่สามารถที่จะมาย่ำยี หรือมาทำให้เราเป็นทุกข์ได้ กิเลสมันไม่สามารถทำอันตรายเราได้ นี่แหละ เราเป็นผู้ที่อยู่ยงคงกระพัน เป็นผู้มีสมาธินะ มีสมาธินะ มีอตมยตา อตมยตาก็คือเราไม่มีกิเลส อตมยตา มันไม่มีข้าศึก ไม่มีศัตรู มันเป็นผู้ที่ปลอดภัยละ ปลอดภัยนะ นี่แหละคืออยู่ยงคงกระพันที่แท้จริง